สองข้อความที่ผู้ชายชอบให้ผู้หญิงส่งหา ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งใน ห้า ของอเมริกาครับ ข้อความแรกนะครับ เรียกว่า appreciation text หมายถึงข้อความที่เราอะชื่นชมเขา ข้อความที่เราอะเห็นความดีของเขา ข้อความที่เราบอกว่าเขาเป็นคนดียังไง น่าชื่นชมยังไง ให้คุณส่งข้อความลักษณะแบบนี้ครับ คือขึ้นต้นด้วยชื่อนะครับ ขึ้นต้นด้วยชื่อของเขา เพราะในด้านของจิตวิทยาการที่เราเรียกชื่อใครอ่ะ คนคนนั้นจะรู้สึกชอบเรามากขึ้น อันนี้เป็นจิตวิทยาการขายเลยนะครับ คุณไปใช้ลูกค้าได้เลย ถ้าคุณอยากให้ลูกค้าชอบคุณมากขึ้น ซื้อของคุณมากขึ้น คุณจำชื่อเขาให้แม่นครับ ดังนั้นข้อความนี้จะต้องขึ้นด้วยชื่อนะครับ ขึ้นด้วยชื่อแล้วบอกว่าเนี่ยฉันอยากจะชื่นชมสิ่งที่คุณทำจุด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 ให้ฉัน อะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำให้เรา อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยๆนะ แค่เทน้ำให้เปิดประตูให้ช่วยถือของแค่นี้ก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องเล็กๆ เรื่องเล็กๆนะครับ ให้คุณชมบ่อยๆ ชมบ่อยๆ มันมีความหมายกับฉันมาก และนี่เป็นเหตุผลในหลายๆอย่างเลย ที่ฉันน่ะชื่นชอบคุณอย่างนี้เป็นต้นเนาะนะครับ ให้เขารู้สึกว่าโอ้ฉันยังมีเรื่องที่น่าชื่นชอบอีกเยอะเลยเหรอเนี่ย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือข้อความแรกครับ ข้อความที่สองครับ flirty text หมายถึงข้อความที่เราคุยกับเขาแบบทีเล่นทีจริง เพราะความสัมพันธ์มันจะต้องทำให้มีความสุขเนาะ อยากคุยเรื่องเครียดๆนะครับ คุยเรื่องอะไรที่เบาๆสบายๆ คุยเรื่องแบบทีเล่นทีจริง แบบหมาหยอกไก่อันนี้เป็นต้นนะครับ ทำให้เขารู้สึกอารมณ์ดี พอเขารู้สึกอารมณ์ดี เวลาคุยกับคุณ สมองเขาก็จำว่าเวลาเห็นหน้าคุณน่ะเขารู้สึกดี เวลาคุณส่งข้อความเขาถึงอยากจะรีบอ่าน เพราะว่าเขารู้สึกดีกับคุณ แต่ที่เขาไม่อ่านข้อความส่วนใหญ่ก็เพราะว่าเราไปทำเรื่องที่เป็นเรื่องต้องห้ามนะครับ ที่ครูสอนไว้ในคอร์ส Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรัก ไปพูดคำที่ห้ามพูด ไปทำสิ่งที่ห้ามทำ มันก็ทำให้สมองเขาอะจำคุณว่าคนคนนี้คุยด้วยแล้วปวดหัว คุยด้วยแล้วอารมณ์ไม่ดี ดังนั้นพอเห็นข้อความคุณส่งมาเขาก็ไม่อยากอ่านแล้วนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องทำให้เขารู้สึกดีนะครับ ทุกครั้งที่คุยข้อความครับ flirty text ตัวอย่างชื่อเขาเพราะการเรียกชื่อคนทำให้เขารู้สึกชอบเรามากขึ้นในด้านจิตวิทยา และต่อด้วยเนี่ยฉันกำลังนึกถึงครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน คุณรู้ไหมเนี่ยพอฉันแค่นึกเนี่ยขนแขนฉันน่ะลุกเลยลุกกราวเลย อันนี้เป็นต้นเนาะนะครับเนี่ยฉันรู้สึกหวิวใจมากเลย อันนี้เป็นต้นคือคุยในลักษณะที่ว่าแบบว่าให้มันแบบทีเล่นทีจริงอ่ะเนาะนะครับ เหมือนกับไปออกทางบนเตียงนิดหน่อยเนาะนะครับ ให้มันแบบทีเล่นทีจริง แบบเนี้ยเขาก็จะรู้สึกเป็นข้อความที่ผู้ชายชอบครับ ลองไปใช้ดูนะครับ